ส้มโอจะเอายังไงฟังยังโอมบ่อย ไปฟังบ่อยไง846เนี่ยมาดิวะเฮ้ยนี่ไง66วายไหลมา วายมาครับผม1,200โอเคก็กลับสวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมพามาเล่นเกม Thai River Wonder นะครับผมนะมหัศจรรย์แม่น้ำไทยนะครับผมหรือว่าเกมตลาดน้ำของเรานั่นเองนะฮะเพื่อนๆพอเห็นเกมตลาดน้ำอย่างนี้แล้วนึกถึงอัมพวานะเคยไปเที่ยวชอบบรรยากาศมากนะที่อัมพวา นึกถึงเลยนะผมนะวันนี้พกทุนมาที่500 บาทขออนุญาตเปิดที่เบ็ด20แล้วกันนะลองดู ตามสเต็ปของเราเนี่ยผมก็เล่นประมาณนี้ ทุน500เบ็ด20เปิดโบยัดก่อนเลย30ไม่เอากดมือดีกว่า กดมือดีกว่าดูมา เดี๋ยวมาดูหน่อยว่าวันนี้ตลาดน้ำไทยจะให้เราได้เท่าไหร่ครับผม จะบวกจะลบหรือยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะเพื่อนๆนะมาเต็มเครื่องเลยฮะ401 บาทแล้ววายยังแช่อยู่ ยังแช่อยู่ก็ยังได้อยู่ นี่แล้ววายไหลต่อด้วย ไหลต่อฮะ เกมนี้ก็ใช้ scatter ทั้งหมด4ตัวนะครับผมนะเป็นแบบแม่ค้า แจวมาแจวจ้ำจึกนะพายเรือนะผมใช้ scatter ทั้งหมด4ตัวเพื่อในการเข้า free spin นะเพื่อนนะ วันนี้รู้สึกเหมือนจะป่วยๆอย่างนั้นไม่รู้ อากาศเปลี่ยนแปลงนะคุณดู ลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะครับผม มา ขออนุญาตดื่มน้ำนิดหน่อยนะ ไปกันต่อครับผม ไปกันต่อจัดกันต่อลุยกันต่อ มาบวกมา1,200ละในเวลาสั้น ยังอยู่ที่แบบ20อยู่นะฮะคนดู ถือว่าวันนี้ไต่ค่อนข้างไวเลยมาดีนะตลาดน้ำ ไหลมาสวยงาม ไหลมาโอ้โห scatter เหลืออีกตัวเดียวเองเมื่อกี้มา3ตัวนะคนดูนะนิดเดียวครับผม ไปรีบกดคลิกมันนั่นแหละเมื่อกี้ ไปกันต่อจากกันต่อฮะคนดู หมุนต่อไปเรื่อยๆนิ่งๆเชือดนิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธออะไรวะเนี่ย ยังไงเนี่ยมะนาวมะนาวไงทักปุ๊บมาเลยมะนาวแล้วยังไงมะม่วง มะม่วงร่องอกไม่ใช่มะม่วงอกร่องไปว่าไปร่องอกแล้วไปกามซะแล้วไง ไปกามซะแล้วไงคนดู นิ่งแล้วปิดโบ ถ้านิ่งอย่างนี้ปิดโบเอานิ่งอะไรวะเปิดโบกันยังได้อยู่ยังมาอยู่ฮะ ยังได้อยู่มาดิเนี่ยแบบ20 บาท อุ้ยมาแล้วว่าไหลแล้วว่าเคแน่ๆ เฮ้ยเหี้ยผมคาดการผิดว่ะ ไม่เข้าได้ไงก่อนเค เกินปุยมุย176 บาทนะผมนะเข้ามา นิ่งนิ่งสิเอ้ยบอกให้นิ่งไงจะขยับเบ็ดโอ้ย3ตัวไม่เข้านะคนดู เข้ายากเข้าเยอะแล้วเกิน3ตัวไม้นี้บอกเลยว่าได้เสียว ได้เสียวได้ลุ้นฮะ1 2โอ้โหไม่เข้าแต่แตกไปก่อนโอ้ยแตกหลายช่องด้วย เนี่ยรอบเนี้ยพอถ้า scatter ไม่เข้าผักกาดแตกคอยดู เนี่ยโอ้โหไม่ใช่ผักกาดเป็นชมพู่ มั่วตลอด scatter มา1 2 3 4ไม่เข้าจริงคนดูแต่แตกก่อนไม่เข้าก็แตกไปก่อนเข้ามาเข้ามาเข้ามา bet 20 1 2 3 4ไม่เข้าจริงเว้ยตะเคแตกอยู่เว้ยมาได้อยู่ เนี่ยรอบเนี้ยแน่นอนผักกาดแน่ๆถ้าไม่เข้านะ ผักกาดแน่ๆ โอ้โหแม่งผักกาดก็ยังไม่แตก scatter ก็ไม่เข้ากูนี่มั่วสุดๆ ไปทางสายมั่วซะแล้ว มาไปกันต่อเพื่อนๆมา ไปต่อจัดต่อครับผมปิดโบเลยขยับ bet เลยไม่รอละ ไม่รอแล้วไปเนี่ยพอเปลี่ยนจะขยับ bet ปิดโบเนี่ยมันไหลไง มา เพิ่ม bet เลยแล้วกันฮะคนดูไปที่60เลยแล้วกันนะครับผม60ปิดโบยัดก่อน10หมุนขออนุญาตเช็คหน่อย ว่าเป็นจะได้ bet 60ฮะคนดูฮะ10หมุนเช็คหน่อยชมพู่ ชมพู่มันเป็นยังไงส้มโอจะเอายังไงฟังยังโอมบ่อย ไปฟังบ่อยไง846เนี่ยมาดีวะเฮ้ยนี่ไง66วายไหลมา วายมาครับผม1,272 บาทได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าได้อยู่ที่แปลว่าได้อยู่เพื่อน1,200อะได้อยู่เปล่า มาเอสวยงาม วายมาแช่ยาวๆด้วย3ทีเพื่อนๆมา นี่อย่ามาดิ1,200เนี่ยสวยงามฮะ เนี่ยไปเน้นแตกนอกซะแล้วไง เพราะว่า free spin ไม่มาเลยนะครับผมนะ scatter เรา เกินไปว่ะ มาเป็น60ไม้นี้1,761ครับผม อีก2ที อีก2ที แล้วยังไงชมพู่ วายเข้าแต่ไม่แตก scatter ไม่มาสักทีคนดู อ่ะผมจะหมุนไปอีกพักหนึ่งแล้วถ้าผมอยากซื้อผมซื้อเลยนะผมรู้สึกว่าผมอยากซื้อมากเลยอ่ะไม่เข้าสักทีอ่ะจริงคนดู มา scatter โอ้โหนิ่งว่ะ ใจเย็นนะอย่าเพิ่งเล่นใจร้อนคนดูอย่างที่เราบอกไป ผมบอกคนดูไปเนี่ยผมจะใจร้อนเองแล้วเนี่ยนี่แล้วขู่เผลอไปกดเมื่อกี้ ไม่ได้รอลุ้นเลย แบบเมื่อกี้ใจร้อนไงมือไปกดเมาส์ยิกยิกแม่งเข้ามาเลยเข้าแบบงงๆก็ได้อยู่ยังดียังเข้านะเพื่อนนะ จัดมาเลยฮะ scatter 4ตัว free spin 12 หมุนนะครับเดี๋ยวมาดูหน่อยว่า bet 60แตกมาได้เท่าไหร่เพื่อนๆจบไม้นี้ไม่แน่อาจจะพอเลยนะครับผมนะ ตาม step ของเราอย่างที่เคยบอกไปได้แล้วเลิกนะครับผมเก็บไว้ค่อยกลับมาเล่นใหม่เพื่อนๆเกมไม่หนีไปไหนนะครับผมนะ มาไปกันต่อ4 5 6จิ้งจกยัดไส้แม่งมาทะเลขสวยเลยอะ มาดิเนี่ย4 5 6อีกแล้วเอ้ยบ้าหรือเปล่า270มาอีก72มาคูณ7ละ มาอยู่ที่คน7แล้วครับผม อยู่ที่คน7กับอีก7ทีมา โอ้โหนิ่งว่ะอย่าเพิ่งนิ่งอย่าเพิ่งนิ่งขอร้องโอ้ยอย่าเพิ่งนิ่งขอร้องโอ้โหยิ่งขอเหมือนยิ่งไม่มาเลยอะดูดิ ยังไง ยังไงมาหน่อย โอ้โหน้อยมากคนดูมาน้อยจริงเวท60ช่วงนี้ PG ไม่มาอีกแล้วมันเป็นช่วงๆนะคนดูบางทีเข้าฟรีก็แจกบางทีก็เข้าฟรีไม่แจกนะแล้วแต่วันเวลานะอย่างที่เคยบอกหลายปัจจัยนะผมนะ จังหวะมันจะไม่แจกด้วยแหละถ้าจังหวะมันจะไม่แจกมันก็ไม่แจกอ่ะเพื่อนๆเล่นยังไงมันก็ไม่แจกนะผมถ้ามันจะไม่แจกอ่ะ เกินไปว่าเบ็ด60 1,200อ่ะเกินไปเป้าวะคนดูฮะ ไปส่งงอแงซะแล้ว ซื้อดีกว่าไม่ไหวละผมว่าเบ็ดยี่อ่ะผมว่าเบ็ดยี่ซื้อดี ผมว่าเบ็ดยี่น่าจะมาดี มามากกว่า 1,200 แน่ๆผมว่า จริง แม่ค้ายังไงอีกหนึ่งตัวแม่งมาช่องสุดท้ายชัวร์คอยดู เฮ้ยมาช่องนี้ว่ะเฮียมั่วตลอดเลยเนี่ยคนดูบอกเฮียมั่ว เฮียมั่วสุดๆอ่ะมาจากประมาณ12หมุนครับผม ต้องได้มากกว่า 1,500 หรือเท่า 1,500 นะเพื่อนถึงจะได้เท่าทุนนะครับผมแต่บวก 1,500 เพื่อขอร้อง ซื้อหน่อยอร่อยแน่มาก่อนผักกาดเนี่ยเปิดหน้าแรกแตกมาเลยถือว่าประเดิมได้ดีแต่วายไม่แตกไม่ดีละคนดูไม่ดีละ ไม่ดีละ ยังไงเนี่ยโอ้โห มะนาวก็ไม่ออก มะม่วงก็ไม่ออก มะเฟืองมะไฟส้มโอมะนาวอะไรเนี่ยไปมั่วแล้ว ส้มโอมะนาวผักแฟงแตงโมชัยโยโหหิ้วเนี่ย ไปเรื่อย ไปเรื่อยพูดเรื่อย โอ้โหคนดูเจ๊งจริง เจ๊งจริงอีก2ไม้วายมาหน่อย ได้อยู่ถ้ามะม่วงเข้ามาก็ซิ่งอยู่อะ เนี่ยมะม่วงเข้ามาก็ซิ่งอยู่เนี่ยโอ้โหแต่มันหมดวายแล้วไง คนดูฮะถึงไหมเนี่ย 1,500 เนี่ย เหมือนจะเจ๊งหรือเปล่า800เจ๊งจริงคนดูเจ๊งจริงฮะ มากลับมา6,500อีกแล้วไปเลย bet 100เลยฮะคนดู มาถึงซัด bet 100เลย bet 100เปิดโบด้วยมา อ๋อทุนเราเริ่มมาแล้วนะผมเล่นได้นะ bet 100นะ bet 100เล่นได้มาเลยยัด bet 100เลยมาดิ มาดิ วายมาดิเอาหมดละ10 บาทอะนี่มาเต็มเครื่องมาดิ500นี่มาดิ ยังไงอะมาดิ ไปแนวพาแล้วไงไปแนวพาแล้วเปิด bet เยอะเลยไงมา ไปบอกคนดูอย่าใจร้อนเนี่ยกูใจร้อนแล้วเนี่ยตอนนี้มา 1,950ครับผม หมดไหมเนี่ยมาดูคนดู เอาละนิ่งละมาหน่อย มาหน่อยฮะ มาหน่อยแล้วก็มาเทียนิดด้วยนะ ยาวยาวยาว ลองกด spacebar ดู ไม่รู้เกี่ยวไหมลองกด spacebar ดูเมื่อกี้แบบใช้เมาส์กดไงลองกดเมาส์ลองกด spacebar ดู ไปเนี่ยไปกดเรื่อยแล้วไง อุ้ยเอาแล้วคนดูนิ่งเกินไปละ เฮ้ยจริง จริงฮะคนดู เกินไปแล้วปล่อยก่อนปล่อยก่อนเป็น step ปล่อยให้มันกินตังไปก่อน เดี๋ยวจังหวะมันจะแตกมันจะบูมเลยคนดูคอยดูนะ จาก step ที่ผมเล่นมา สรุปหมด สรุปกดจนหมดสภาพ วายโอ้โหวายมาไม่แตกเกินไปว่ะ วายมานี่อะ scatter มาแล้วฮะ4ตัว bet 100ผมบอกแล้วไม้นี้แหละผมว่าได้เสีย ถ้าได้เสียปุ๊บผมพอเลยจริงถ้าบวกผมพอเลยนะ คนดูฮะผมพอเลยจริง ขอแค่บวกพอ bet 100ตลาดน้ำใจ มาครับผมมาแล้ว640สวยๆมาอีก120สวยๆ bet 100นะเนี่ย มาดิครับผมจะ60 บาทเนี่ยอาล่ะมานี่แหละผมบอกแล้วได้เสียแน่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 ๆบอกเลยหมันเคี้ยวมานานละ 1,330นะผมไม้นี้มา คูณ7กับอีก7หมุนเฮ้ยคุ้นๆว่า คุ้นๆนี่ไงแล้วหลังจาก7คูณ7แม่งไหลยาวหมดเลยไม่บวกแล้ว ขอหน่อยได้ไหมโอ้โหขอหน่อยได้ไหมครับวายล่ะ เมื่อกี้ยังเก่าอยู่เลยตอนนี้มาออนวอลแล้ว วายละมาเหอะไม้สุดท้ายละ มาหน่อย320ก็ยังดี ไม่มาจริงนะคนดูวันนี้สำหรับตลาดน้ำไทยผมว่ามายาก 2,630สำหรับ bet 100ถือว่าน้อยนะครับผม เอาแค่10,000พอแล้วกันคนดูตาม step ของช่องเรานะผมนะ เล่นแค่10,000พอฮะปั้นเหนื่อยจริงๆเลย10,000ช่วงนี้ พอเดี๋ยว10,000นี่ปั้นแป๊บเดียวนะถ้าวันไหนมันจะบวกวันไหนมันจะเฮงเนี่ยแป๊บเดียวนะแต่แบบช่วงนี้รู้สึกว่ายากแหละ นอกก็ไม่ค่อยแตกเลยในก็ไม่ค่อยแตกเหมือนกันผักกาดมาแน่ๆโอ้โหไม่แน่ด้วยกูมั่วอีกแล้ว scatter มา มาครับผมเต็มเครื่อง1,600สวยงาม มาอีกแล้ว60สวยงามปลาหมึกย่างต้องเข้าละ ไม่เข้าอ่ะปลาหมึกย่างยังไงอะ ยังไงอะปลาหมึกย่าง ไม่เข้าจริง มาไปกันต่อครับผม scatter อีกตัวนึงอ้าวหมื่นแล้วนี่หว่าคนดูลืมดู scatter ไม่เป็นไรถือว่าเป็นผลพลอยได้ไปนะครับผม scatter ไม่เข้าไม่เข้ากูกดอีกเอาเดียว อ่ะกดเหลือเอ้ยจะว่าจะกดให้เหลือสัก10,000ยังได้อยู่อ่ะยังได้ไปต่อฮะคนดูฮะ มาไหนๆก็ไหนๆละ อ่ะแถม10ทีแล้วกันเอางี้ แถม10ทีจบเลยนะโอเคป่ะคนดู ไม่ว่ากันนะ10ทีพออ่ะไป10ทีแล้วพอละ ถือว่าบวกพอสมควรแล้วนะครับผม อย่าไปโลภมากอย่างที่เราเคยบอกกันไว้ เล่นได้ใจร้อนได้แต่จังหวะบวกแล้วต้องแบบเลิกนะตามถ้าแบบตามที่ผมแบบชอบเล่นนะครับผม ผมจะแนะนำคนดูตลอดนะว่าได้ให้เลิกนะผมนะ อย่าไปหวังสูงมากเพราะว่าเนี่ยทุน500บวกมา10,000ก็ถือว่าค่อนข้างแบบ เยอะมากๆแล้วนะครับผม โอเคก็ขอเพียงไว้แต่เพียงเท่านี้นะคนดูนะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ